สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กลับมาเจอพวกเรา3คนในชา
บาเทอร์รีแอคชั่น
โอ้
เย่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 
นะครับ
เราต้องยังไงดีวะอย่างนี้ป่าวะ
เย่
นี่มันต้องอย่างนี้นี่เป็นตัว B ไงบาเทอร์
โอเคอะ
ยากมากเลยวะ นะครับผม
ช่างมันเถอะ
มา
นะฮะวันนี้เราก็มา reaction กันครับ
ครับผม
เป็นอีก หนึ่งเพลงอีกหนึ่งศิลปินดีกว่าซึ่งจำไม่ผิดเราเพิ่ง
ครับผม
react ไปเมื่อไม่นานมานี้เขามีซิงเกิลใหม่ออกมาอีกแล้ว
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ถูกต้อง
มาแบบรวดเร็วมากนะฮะนั่นก็คือ
เร็วจริงๆ 4EVE
4EVE นั่นเอง
ว้
นั่นเอง
ครับผมกับซิงเกิลใหม่ของเขาที่มีชื่อว่า
าว
Jackpot
Jackpot
ยังไม่เคยดู MV มาก่อนเหมือนกันเคยเห็นแต่แบบเห็น
อ่าใช่ใช่
เป็นภาพนิ่งอ่ะ
เห็นภาพนิ่งแบบไป
อ๋อเหรอ
เลยยังไม่รู้เลยว่าเพลงเล่าถึงอะไร
เสียงไม่จริงใจเลยอ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
<laughs> คือเสียงแบบรายการเลยอะ
ฝึกร้องเพลงซาซ่าอยู่
อ๋อเหรอ
อะไร
นะครับผม
นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าในเพลงจะเป็นยังไงบ้างเราไม่เคยดูมาก่อน
ครับผมนะครับแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
โอเคจัดไปครับวัน นี้
Let's go
Let's go
Jackpot จาก 4EVE ครับผม
Let's go
jackpot jackpot
Jackpot จาก 4EVE โหเพลงแต่ละเพลงนี่เขาเดือดๆมากนะตั้งแต่เพลง
รอดูเพลงนี้
อันนี้นะ ว้าว
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยา
เชด
เจ CG เห
เฮ้ยมัน Free Fire ดีกว่า
รอ เออ
เฮ้ย
เฮ้ยโห
เฮ้ย
โหระบบระเบิด
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
Hey baby you got my
เฮ้ย
เฮ้ยชอบ
attention แค่มองตาเธอก็เหมือนหัวใจสั่นได้มองตาเธอก็คงดีเหมือนกัน
มุมกล้องเท่ว่ะ
โอ้ Free Fire
อ๋อ Free Fire
ไป
ความรักนั้นไม่ต้องใช้ logic จะหัวไปต่อให้เธอลองทอย
อ๋อ
And my eyes set on you boy what can let ต่อให้เธอ call
เฮ้ยผมแดงสวย ว่ะ เฮ้ยคิ้วด้วยเหรอ
again
ใช่ป่ะเห็นคิ้วแดงด้วยเลยเมื่อกี้
ว้าว
To one that you can't escape.
อย่า
Show you who's the top, top, killer. Be at the top,
โดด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 
โดดโดดโดด ตามเพื่อนไม่ทันแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
มีพลัง
เฮ้ยชอบเท่ว่ะ
เฮ้ย ดูมุมกล้องนี้ดิ
เออ คนน่ารักต้องเจอ
แจ็ค
Jackpot อ่ะ
ต้องเจอ Jackpot ใช่ You are my type of jackpot
ให้ทำไงปล่อยไปไม่ได้แล้ว ระวังตัวไว้ละกัน
อืม
โอ้โหเท่ว่ะผมแดง
Everybody follow me.
อ๋อ
Like a hurricane
ว้าว
ว้าว
left, right, got the perfect aim, shoot
เท่ว่ะ
เชด
Are you feeling me? ก็ต้องลองดูสักที I'ma go in
ดูมีกิมมิคที่ดี
เออ
เฮ้ย
Why you always start to fight me ปล่อยให้เวลาผ่านไปคงไม่ดีจะทำให้เธอ
มีความแบบ DJ Snake
เออ
ระวังเธอนั้นจะรักไม่ตั้งตัวแค่ลองเธอจะรู้ฉันไม่แน่
อ๋อ
มาเธอในแบบเอาแล้วนั้นต้องทนให้แรงไม่ต้องมีกฎกติการักกันไม่แค่จะชนะ รอให้เธอเข้ามาใน target ลอง to it and now you can't escape. Show you who's the top, top, top,
อ๋อ
อ่า
เต้นอย่างเป๊ะ
top รอให้เธอเข้ามาใน target
Engage
There's no gate.
เอ๊ะ
Top, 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 killer แบบเธอไม่เคยได้เจอเอาละนะนะนะ
ว้าว
ไม่คิดว่าจะได้เจอคนน่ารักอย่างเธอแจ็คพอต
โอ้
มาที่ใจ baby you มาทาง jackpot
อืม
ชอบเธอให้ทำไงปล่อยไปไม่ได้แล้วระวังตัวไว้ละกัน Show you who's the top, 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 top killer. Winner, winner, chicken
อืมเย้ วินเนอร์
Winner winner chicken dinner
อ่า
ไม่ใช่ Free Fire เลยทั้งนั้นเป็น PUBG
เอ อ
Winner winner chicken dinner คือคำของ PUBG
แล้ว Free Fire มันใช้ได้ไง
เมื่อกี้ไม่ใช่ Free Fire
จริงๆไม่ใช่ Free Fire
เอา Free Fire เออ PUBG Mobile
ก็ยังเห็น
เห็นหมวกสามอยู่เลย
หมวกเออเห็นหมวกสามอยู่เลยก็เลยแบบ
เออ PUBG Mobile
เอ๊ะใช่เหรอวะ
เออกำลังคิดอยู่เหมือนกัน
หรือว่าตั้งแต่เครื่องบินอันแรกแล้ว
โอ้
เฮ้ย
Lock to it and now you can't
เฮ้ยจริงจัง
โอ้
เฮ้ย นี่คือเซตนะเนี่ย
มีเซตกับ CG
มีเซตกับ CG
ก็ถูกไง
โว้งูจริง
อ๋อ งูจริง
ยิงจู
เฮ้ย
ใครอะ
เฟี้ยวอ่ะ
เท่ว่ะ โอ้ โหเซ็ตโคตรเผือกอะ
แล้วดูกล้องคือกล้องเป็นแบบ
เออ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
พระเจ้า
PUBG ปะ
เฮ้ยมีต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาปีเตอร์แพน
ไม่ใช่นายไปเด็ดแอปเปิลน่ะ
ไม่ใช่ ไอ้นี้ป่ะ
เอ
อดัมมา
อดั
า
อีฟเหรอ
มอีฟ
สวยแล้วล่ะไปเด็ดแอปเปิลของ
เอาแล้วเธอไปเด็ดแอปเปิล
โดนสาปให้เป็นปลาบู
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น
ฮะ
ไม่ใช่
มันปลาบูทอง
ผมนะครับ
เฮ้ยทำไม
ทำไมมือเป็นสีทอง
ไม่ไฟตกเปล่า
โอ้โห
เป็น skin ใหม่ป่ะ
ไม่ได้อะหาขายของงี้เลยเหรอ
skin ใหม่
เจ๋งว่ะ
ชอบนะเป็นเพลงที่ดูสนุกสนุกซนๆน่ะ
เออกิมมิกดีแล้วก็ตัวเพลงแบบฟังรู้สึกว่าฟังง่ายนะแล้วก็แบบเป็น
เอ อ
beat แบบเต้นๆหน่อยเป็น EDM EDM หน่อยๆ
เออตะเติดตะเติด
โห 4EVE เต้น
เออ
ตะเติด
4EVE เต้นโหดขึ้นทุกวันทุกวัน
เพราะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ 4EVE จะมีพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรพวก
ครับ
พวกเครื่องเล่น band เข้ามาด้วยใช่ไหมแบบเป็นพวกกลองกีตาร์อะไรเงี้ยแต่นี่จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ซะส่วนใหญ่
ครับ
เป็น Last Boy
อืมโอ้ Produced by Bellas Boy ครับผมเอิร์ธพัทรบีเป็น
เป็น Last Boy เหมือนเดิม
แต่งเนื้อ
เขียนเนื้อกับโคโคบันนี่
โอ้โห
ดีเลย นะฮะ
นี่นะ
รู้สึกว่าเริ่มแบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะมี CG เข้ามาแล้ว
กับ
ใช่ใช่ใช่ใช
เนาะ CG เข้ามาเยอะขึ้นพอด้วยความเป็นแบบ
่
X กับ PUBG ด้วยปะเพราะว่าแบบมันอาจจะแบบมันอาจจะต้องแฟนซีแฟนซีหน่อยอะไรอย่างนี้พอมี
คอสพับจี
CG เข้ามาก็เลยดูแบบยกระดับเหมือนกันนะ
ครับ
4EVE ก็ดูเป็นอีกแบบขึ้นไปอีกแบบหนึ่งเลยอะ
ใช่ใช่
ใช่ผมแล้วอะไรอย่างหนึ่งผมชอบตรงที่ว่าแบบคือผมว่าทุกคนเก่งอยู่แล้วเพราะผมเคยดูรายการที่เขามีการเหมือนกว่าจะมาถึงวันเนี้ยเขามีการเฟ้นมีการคัดกันแล้วแบบแล้ววันนี้เขาเหมือนแบบวันนี้คือใครจริงเขาเป็น
ใช่ใช่
star มาตั้งนานแล้วแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าผมแบบเก่งกันจริงๆอ่ะ
เริ่ม
คือเต้นเก่งมากๆเลยนะ
เต้นเก่งเต้นเป๊ะมากแล้วก็แต่ละคนสายตานู่นนี่นั่นก็คือแบบ
ครับ ถูกต้องครับ
พร้อมแล้วอะ พร้อมที่จะมาเป็นศิลปินเต็มตัว
บอลอ่ะบอลแล้วนะฮะโอ้โหสุดยอดเป็นเพลงที่เจ๋งอ่ะแล้วผมก็ชอบนะดนตรีมีความที่คิวบอกที่ตะกี้บอกคิวเมื่อกี้บอกอย่างกี้มีความแบบ
นะฮะ ยอด อืม
DJ Snake คือผมมาชอบฟัง
เดเดเ
DJ Snake มีความแบบ เปาะตุ่มตุ่มตุ่มเปาะตุ่มตุ่มเปาะตุ่มตุ่มอะไรประมาณนั้นดิ
ออ แล้วมีความแหวกจากเพลงเก่าๆของเขา
ใช่ครับใช่
อ่าใช่
ด้วย
ใช่
แต่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือน่าจะต้องแบบให้เครดิตแบบ
นะฮะ
choreograph อะท่าเต้นในเพลงเนี้
โอ้
ถ้าเต้น
ยคือแบบโอ้โหแข
โห
สวย็
งแรงด้วยแข็งแรงมากท่านี้
มุมกล้อง
มุมกล้องก็สวย
มุมกล้อง
โหดเขาใช้โดรน
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเคนป่ะ
มือโดรนปะที่เหวี่ยงได้แบบเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาขนาดนั้น
เครน
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่น่าจะเคน
อ๋อ
นะครับ
โอ้สุดยอด
แล้วชอบที่คอร์สกับ
ครับ
PUBG ด้วย
เออเราถือว่าเล่าเรื่องออกมาได้ดีนะไม่ได้แบบเอะลงมายิงปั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 งไม่ใช่นะ
ใช่ใช่ มีเหตุมีผล
มีกิมมิกมีนู่นมีนี่นะฮะ
เจอแล้วเป้าหมาย
แล้วก็เซ็ตสวย
ใช่
production ดี
ชอบชอบชอบซีนในท้ายที่เซตมากับ
นะครับ
CG อ่ะ
เออเซ็ตนั้น
อันนั้นน่ะคือแบบ
ที่เป็นต้นไม้นะ
เออเออเซตนั้นสวยเลย
แล้วอยากรู้ว่าผู้ชายคนตะกี้คือมัน meaning หมายความว่าไง
เป็นอดัมป่ะไม่ถ้า
เป็นอดัมป่ะ
อดัมกับอีฟไหม
เด็ด
เด็ดเด็ด
พระประเด็ดแอปเปิลของพระเจ้า
ไปเด็ดแอปเปิลอ่ะ
เด็ดแอปเปิลพระเจ้าน่าจะมีแค่คนเดียว
ใช่ไหม
ส่วนนั้นก็เป็นส่วนเลยเอเดนเหรอ
ส่วนเอเดน
อืม
สวนเอเดน
อ่าฮะ
สวนที่อยู่ในไอ้นี่นะไอ้ไททันอะ
ไม่เอเดนอาซา
ไปคนละทางคนละทิศคนละ
อะไรมั่วซั่วจริงๆเลยนะครับผมอ้าวเอาเป็นว่านะครับใครชอบนะครับติดตาม4EVE
เว้ย
อยู่แล้วก็รับรองครับเพลงนี้เป็นอีกเพลง
อ๋อติดตามผม
น่าจะมาหลายๆเพลงนะเพ
หนึ่งที่ผมว่าทุกคนนะ ครับผม
ใช่
ราะว่าช่วงนี้ออกเพลงรัวมาก
ใช่ 4EVE ออกเพลง
เขาจะมีคอนเดี่ยวไหมเนี่ยไม่รู้
มีเขาจะมีคอนเหมือนเขาจะมีคอนนะ
เหมือนจะมีคอนเนาะ
แน่นอนต้องมีแน่นอน
ก็เลยต้องออกเพลงมารัวๆน่าจะได้เลียกันอีกเร็วๆนี้
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ครับผม
ผมว่า
ใช่ครับ
นะครับ
โอ้โห
ผมโอเคดี
ตอนนี้คือ
จะล้านแล้วอะ
number 8 on trending for music นะครับผม
จะล้านแล้วแป๊บเดียว
จะล้านแล้วนะครับผม
ว้าว
ไปติดตามชมกันครับผม 4EVE Jackpot
ครับผม นะฮะกับ Jackpot นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูพวกเรานะฮะ
ครับผม
Brothers มา reaction กันวันนี้ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปพวกเราทั้ง3คนขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับ
นะครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพวกเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
You are my type of jackpot.
โอ้โหแจ็คเลยเนี่ยกู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
บอดกินไป
บอด